สวัสดีครับ พบกับ ลุงน้อยโหน่งสอเกษตรฟาร์มนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็มาชมผลงานครับ ฟาร์มหมูป้าดำนะครับ พ่อปากช่อง สามจุดหนึ่ง ว่าได้กี่ตัวนี้คลอดเมื่อคืนนะครับเนี่ย คลอดเมื่อคืนวันที่ สามสิบเอ็ดนะฮะสามสิบ สามสิบเอ็ด เมื่อคืนนี้เองนะครับ หมูของป้าดำนะครับ เดี๋ยวผมนับก่อนได้กี่ตัว ผมผสมเองเลยในกับมือเนี่ย ใครผสมไม่ติด ผมผสมติดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดตัวกำลังสวยนะครับ นี่กำลังกินนมอยู่ รู้สึกยังไม่ได้ฉีดธาตุเหล็กเลยนะครับ ก็ สั่งน้ำเชื้อได้นะครับ ลุงน้อยโหน่ง สอเกษตรฟาร์มพิษณุโลก ศูนย์ หก สอง สี่ ห้า หก เก้า แปด สอง หก สวัสดีครับ